สวัสดีค่ะ ตอนนี้กุลอยู่แปลงหงเป่าสือนะคะ ฝรั่งไส้แดงนะคะ ฝรั่งตระกูลนี้นะคะ เป็นฝรั่งใบหนากลมนะคะ เป็นฝรั่งที่ต้องการสารอาหารเยอะมากนะคะ และต้นเขาก็ใหญ่มากนะคะ กุลก็เลยตัดแต่งกิ่งเขานะคะ ให้เขาต้นเตี้ยๆลงนะคะ เพราะว่ามันสูงมากมันห่อไม่ไหวเนี่ยค่ะ กุลแต่งกิ่งเขาแต่งกิ่งครั้งใหญ่เลย แล้วตอนนี้เขาก็แตกยอดนะคะ แตกยอดแตกดอกออกมาใหม่แล้วนะคะ แล้วกุลจะมาเด็ดยอดเขานะคะ นี่นะคะ นี่ค่ะ นับไปประมาณสองคู่ใบนะคะ แล้วก็เด็ดออกเลยค่ะ นี่ค่ะ นี่นะคะ เด็ดออกเลย นี่ค่ะ เด็ดทุกยอดเลยนะคะ ที่เขามีดอกนะคะ เนี่ย เพื่ออะไรนะคะ เพื่อให้เขาหยุดส่งอาหารไปเลี้ยงที่ปลายยอดนะคะ เขาจะได้เอาอาหารมาเลี้ยงที่ช่อดอกเขาให้สมบูรณ์นะคะ อันนี้ก็เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะคะ สำหรับฝรั่งพันธุ์นี้นะคะ ฝรั่งใบกลมหนาอย่างหงเป่าสือนะคะ เขาจะได้เอาอาหารมาเลี้ยงที่ช่อดอกเขานะคะ ช่อดอกเขาก็จะได้สมบูรณ์ จะช่วยลดการหลุดร่วงของเขาได้นะคะ เพื่อนๆนะคะ ทำแบบนี้ทุกช่อเลยนะคะ ที่มีดอกนะคะเนี่ย ยอดเขาเนี่ยเด็ดออกเลยค่ะนะคะ เพื่อนๆ โอเคนะคะ สวัสดีค่ะ